สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับเมียฝรั่งบ้านนอก มื้อนี้อีนางสิมาทักทาย เอฟ ซี ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาอ่าติดตามอีนางเนาะค่ะเนาะ เฮ้ยทรงเมื่อย เพิ่งกินข้าวอิ่มพี่น้องเพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วก็ ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าย่างขึ้นมาเทิงเขาจักหน่อยหนึ่งเพื่อมาเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดคลิปอ่าพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปของเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะว่าที่มาที่ไปเป็นจั่งใดมาจั่งใดอ่าชีวิตคือจั่งใดมาอาศัยอยู่เมืองนอกประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะอันนี้อีนางมานั่งหลังบ้านจ้ะหลังบ้านหลังหลังบ้านอีนางสิมีหินแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวอีนางสิเดี๋ยวอีนางสิหมุนกล้องให้พี่น้องเบิ่งจักจักรอบหนึ่งก่อนเด้อก่อนสิเว้าอันนี้อีนางยืนยืนอยู่หลังบ้าน นี่บ้าน นี่บ้านอีนาง บ้านอีนางสิอยู่เทิงเขาเนินเขาขึ้นมาขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะมีน้ำน้ำทะเล แดดออกฝั่งทางพู้นอากาศดีดีค่ะพี่น้อง หลังบ้านอีนางสิมีโขดหินใหญ่ๆแบบนี้เนาะจ้ะ อากาศอากาศก็หนาวอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยส่ำใดแต่ก็มีลมอยู่น้อยน้อยอีนางจะต้องคอยประคองขากล้องบ่ให้มันล้มไปตามลม <coughs> ตอนนี้อีนางอยู่บ้านคนเดียวค่ะพ่อใหญ่ยังบ่ทันกลับมาเดี๋ยวอีนางสิต้องออกไปรับพ่อใหญ่ตอนสี่โมง มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวอีนางสิเล่าเป็น คิดว่าคิดว่าอ่าคลิปเดียวก็คงสิบ่เบิดดอกพี่น้องอีนางสิเล่าเป็น อี พี อี พี ไปเนาะค่ะเนาะแต่ก็อีนางสิพยายามเล่าไล่เรียงเหตุการณ์ ที่ผ่านมาเอาเป็นทีละขั้นตอนเป็นทีละสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะบางทีบางทีบางเหตุการณ์อีนางก็ลืมอะนะอีนางก็คนอ้วนจ้ะคนอ้วนน้ำน้ำหนักอายุเอ๊ยน้ำหนักอายุว่าซั้นเว้าผิดเว้าถูกอีนางน้ำหนักเจ็ดสิบสองจ้ะอ้วนแหน่จักหน่อยหน้าอกใหญ่พุงใหญ่ก็มันก็เลยแบบว่าทรงเหนื่อยจักหน่อยถ้าเกิดว่าเว้าเร็วเนาะพี่น้องเนาะอ่าอีนางเป็นคนโคราชพี่น้องอีนางเป็นคนโคราชอำเภอวังน้ำเขียวเนาะค่ะเนาะอีนางอ่าเว้าบ่ค่อยเว้าภาษาโคราชเพราะว่าส่วนมากแล้วอีนางสิเว้าภาษาอีสานอีนางออกจากบ้านตั้งแต่น้อยน้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่า ตามแม่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพตอนอายุสิบสี่ปีเฮ็ดงานหลายงานเฮ็ดงานขายข้าวแกงในในบรรดาอ่าอยู่ในช่วงที่ว่าอาศัยอยู่กรุงเทพอีนางก็จะอยู่กับซุมแล้วก็คลุกคลีอยู่กับซุมคนที่เว้าอีสานซะมากกว่าอีนางก็เลยอ่าถนัดเว้าอีสานมากกว่าเนาะค่ะเนาะค่ะอันนั้นอ่าเรื่องอดีตตอนยังเด็กน้อยอีนางก็สิข้ามไปเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่มีอิหยังที่ที่จะให้เล่ามากมายชีวิตที่ผ่านมาก็ช่วงวัยรุ่นก็บ่ค่อยดีส่ำใดดอกพี่น้องคะก็เป็นวัยรุ่นกินเที่ยวธรรมดานี่ล่ะกินเหล้าเมายาธรรมดานี่แหละพี่น้องคะเรียนก็บ่จบเนาะพี่น้องเนาะอ่าเล่าจักหน่อยตั้งแต่เด็กน้อยมาอีนางอ่าเป็นคนปึกเป็นคนโง่จ้ะเป็นคนปึกคนโง่เพราะว่าเรียนอยู่ตามบ้านนอกเราช่วงประถมช่วงอนุบาลช่วงมัธช่วงมัธ อ่ามัธยมนี่ก็เรียนตามแบบว่าตามบ้านนอกเรานั่นนะพี่น้องโรงเรียนฟรีตามบ้านนอกเราเนาะ นั่นล่ะ อ่านหนังสือก็ยังบ่ออกเลยพี่น้องคะ เอาอีหลีเมียฝรั่งส่ำเมีย อ่า ชีวิต ชี ชีวิตจนกว่าสิมาเป็นเมียฝรั่งนี่ ขึ้น ม. หนึ่งยังอ่านหนังสือบ่ออกเลยพี่น้องคะ อันนี้เรื่องจริง ประถ ตั้งแต่ อ่า อยู่ประถมตั้งแต่อนุบาลยัน ป. หก หาวหลายกว่าหมู่ <laughs> เป็นคนโตน้อยน้อยดำดำ เตี้ยเตี้ยป้อมป้อม โตดำดำ หาวหลายกว่าหมู่ ทุกครั้งที่ยายตัดผมให้สิตัดเลยขึ้นมาติ่งหูเนี่ยหาวหลายโพดพี่น้องคะ ยาย ยายกับแม่ตัดผมให้ยามใดนี่เครียดเครียดพี่น้องเอ้ย เรา เราก็อยากเป็นสาวเนาะ ก็อยากงามอยากเป็นตารักคือเขานั่นนะ ตัดผมให้ <coughs> สั้นกุดุ <coughs> ปานว่าอีเหี้ยนเอาโลดพี่น้อง เออ ในสมัยเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปึกเรียนก็ปึกจ้ะ ข้ามกระโดดมาตอนที่เลิกกับผัวไทยเนาะพี่น้องเนาะ เลิกกับผัวไทย ตัดสินใจเลิกกับผัวไทย ตอนนั้นอยู่ อยู่กับผัวไทยคนหนึ่ง ตอนแรกก็อยู่ อยู่กันอยู่กรุงเทพนั่นล่ะ แต่บัดทีนี้บั้นปลายชีวิตก็พากัน คืออยู่กรุงเทพมันชั่วหลายหั้นนะ พากันชั่วหลายเอาง่ายง่ายซะ แม่ผัวก็เลยส่งให้ไปอยู่สุรินทร์ ให้ไปอยู่กับ ให้ไปอยู่กับน้องสาวแม่ผัวไปเฮ็ดงานอยู่สุรินทร์ บัดทีนี้อยู่กันไปอยู่กันมาอยู่กับมันก็ได้สามปีสี่ปีนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวก็ฆ่ากัน เออ เดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวก็ฆ่ากัน อีนางนี่หนีก็หนีมันหลายรอบแต่ก็หนีบ่พ้นพี่น้องคะ มันเป็นเวรเป็นกรรมกัน เออ อีนางเชื่อเดะ อีนางเชื่อเดะเป็นเวรเป็นกรรมกัน ต่อให้ซังมันส่ำใด เครียดมันส่ำใด ซังมันส่ำใด หนีมันจักรอบ ถ้าเวรกรรมมัน เวรกรรมมันยังบ่เบิดออกจากกัน มันก็กลับมาหากันคือเก่าพี่น้อง เออ บางทีอีนางหนีไปมัน มันก็ไปตาม บางทีอีนางหนีไปอีนางก็กลับมาเอง จั่งซี้นะ วนวนลูปอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องคะ อยู่มาเกือบสี่ปีมั้ง นั่นล่ะ แต่พอถึงจุดเปลี่ยน พอ พอถึงจุดเปลี่ยนแบบ พอถึงแบบว่า พอ พอถึงวันที่มันเบิดเวรเบิดกรรมต่อกันแล้วนะ พอถึงวันที่ใจอีนางบ่เอาแล้ว ใจอีนางบ่รักมันแล้วจั่งซี้นะ มีเงินติดตัวสามพัน ตอนนั้นมัน มัน มัน อ่า บ่อยู่มันไปส่งของ ก็เหมือน เหมือนว่าคนมันเคยอยู่นำกันน่ะพี่น้อง เหมือนถ้าอีกคนหนึ่งใจมันบ่อยู่แล้วหรือมันเปลี่ยนแปลงไป อีกคนหนึ่งก็จะมีจิตสัมผัสได้จั่งซี้นะพี่น้อง ก็เหมือน เหมือน เหมือนครั้งที่มันเคยติดแม่หญิงหลายหลายคนที่ผ่านมา อีนางก็เป็นเมียเนาะ อีนางเป็นเมีย อี อีนางอยู่กินอยู่กับมัน อีนางก็มีจิตสัมผัสได้ว่า เออ มันมีคนอื่นนะจั่งซี้นะ แต่ว่า จะ จะว่าก็ว่าแหละก็จับบ่ได้คาหนังคาเขา ถึงแม้ว่าจับได้คาหนังคาเขามันก็ ก็จั่งว่าแหละตีกันให้ตายส่ำใด เวรกรรมมันยังบ่เบิดจากกัน มันก็กลับมาหากันคือเก่า อือ พอมื้อนั้นมื้อที่ใจอีนางบ่อยู่แล้ว มื้อที่จะถึงวันที่ วันจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ของอีนางเลย มันสิไปส่งของในเช้า เช้าอีกมื้อหนึ่งอะนะ เช้า เช้ามืดอีกมื้อหนึ่งมันสิต้องไปส่งของจั่งซี้นะพี่น้อง ค่ำมื้อนั้น แลง แลงมื้อนั้นบ่รู้ว่าอยู่จั่งใด อยู่ดีดีมันก็ชวนอีนางไปกินก๋วยเตี๋ยว ปกติมันบ่เคยจ่ายเลยเดะ มันบ่เคยมีเงินเลย มัน มันบ่ มันบ่เคยจ่าย มีเงินยามใดก็เอาไปซื้อแต่ยาจั่งซี้นะพี่น้อง อือ มื้อนั้นมันก็พาอีนางไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินกันแล้วก็มีหลานนำมั้งคนสองคนนี่ล่ะ แล้วมันเว้ากับอีนางเสียงน่าละห้อยเหมือนว่ามันมีเซนส์เหมือนว่ามันรู้ว่ามันสิเสียอีนางไปอีหลีแท้แท้จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็บอกว่าเดี๋ยวข้าจะไปส่งของเอ็งรอข้านะจั่งซี้นะ เอ็งรอข้านะ เอ็งอย่าไปไหนนะจั่งซี้นะ อีนางก็บ่ปากอิหยังเพราะว่าใจอีนางนี่แน่วแน่แล้วว่ากูกูไปแน่นอน มึงมื้อ มื้ออื่น มื้อ อ่า มื้ออื่นเช้ามึงขึ้นรถไปส่งของนี่กูเปิดอาลาดแน่นอน ใจอีนางก็คือแน่วแน่แล้วบ่เอาแล้ว นั่นน่ะ พอมันไปส่งของ ตกสายมา อีนางก็เก็บของใส่กระเป๋า กระเป๋าเป้ขาดขาดใบหนึ่งสีดำพี่น้อง กระเป๋าเก่าเก่าเลย เด็กบ้านนอก เด็กบ้านนอกเด้ออีนางก็จั่งว่าอีนางเป็นคนที่แต่งตัวบ่เป็น เสื้อผ้าอีนางก็มีแค่โป๊ที่สุดก็เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามกางเกงยีนขาสั้นตัดขาแบบ แบบเด็กบ้านนอกจั่งซั้นนะ นั่นนะ อีนางเมื่อย เพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วก็มานั่งเว้า แล้วก็นั่งหันหน้าหาลมนำมันก็เลยหายใจ หายใจบ่อิ่ม นั่นแหละ กระเป๋าเป้ อีนางจำได้ขึ้นใจเลยใน ในกระเป๋าเป้ใบนั้นมีหยังแหน่ มี มีกางเกงยีนขาตัดขาสองตัว กางเกงยีนขายาวเก่าเก่าตัวหนึ่ง ผ้าขนหนู ผ้าขนหนูผืนหนึ่ง แล้วก็เสื้อหนาวผืนหนึ่ง แล้วก็เสื้อ เสื้อกล้าม เสื้อกล้าม เสื้อยืด อย่างละตัวสองตัวนี่แหละพี่น้องเก่าเก่าแหละ บ่มี บ่มี บ่มีเงินแม้กระทั่งซื้อเสื้อผ้าใส่เจ้าของ เว้าง่ายง่ายจริงจริง ตอนอยู่กับมันก็ยังเอา ยังเอา อ่า เสื้อผ้าน้องสาวมันมาใส่ มันบ่มีเงินอีหลีตอนนั้นน่ะ บ่มีเงินอีหลี อีนางเริ่มหนาวเริ่มสั่นแล้วเด้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าอยากได้บรรยากาศน่ะนะ นั่นล่ะ แล้วก็ ไปหาน้าสาวมัน บอกน้าสาวมันว่าหนูบ่อยู่แล้วเด้อ น้าสาวมันเข้าใจเดะ น้าสาวมันตั้งแต่ไปอยู่กับน้าสาวมันอยู่สุรินทร์น้าสาวเห็นตลอด เห็นตลอดว่ามัน มันสันดานมันเป็นแนวใด ครั้งล่าสุดที่ตีกันคักคักนี่ตาอีนางนี่บวมเขียวช้ำเลือดช้ำหนอง มันตีอีนางญ้อนมันไปเอาผู้หญิงใหม่ ญ้อนมันไปเอาผู้หญิงใหม่ เออ นั่นล่ะ น้าสาวมันก็ เอิ่ม เข้าใจ แล้วก็ถามว่าคิดดีแล้วใช่ไหม อีนางก็เลยบอกว่าคิดดีแล้ว เออ ไปเถอะว่ะ ไปโลด ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ครอบครัวทางผัวน้าสาวมันทางนั้นก็มีแต่คนสนับสนุนให้อีนางไปเถาะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่ามาเอา อย่ามาเอามันเถาะ อืม เอาไปก็เท่านั้นล่ะ อีนางก็ตัดสินใจแน่วแน่เลย สิ่งแรก สิ่งเดียวที่อีนางตัดสินใจว่าออกจากนี่ สถานที่ที่อีนางสิไปมีที่เดียว พัทยา พัทยา อีนางบอกกับเจ้าของเลยว่า ชีวิตนี้บ่มีหยังจะเสียอีกแล้ว ไปตายเอาดาบหน้า มีเงินติดตัวไปสามพันบาทอีหลีเดะพี่น้อง มีเงินติดตัวไปสามพันบาท โทรศัพท์ก็บ่มี มีแต่ซิมโทรศัพท์อีหลี อันนี้เรื่องจริง อยู่กับมันบ่ อยู่กับมันบ่มีอิหยัง พากัน พากันกินแต่เหล้าเล่นแต่ยาอีหลี มีเงินติดตัวไปสามพันบาท นั่งรถ บขส นั่งรถ นั่ง นั่งรถบัสน่ะ จากสุรินทร์น่ะ อำเภอหยังบุจำบ่ได้แล้ว จากสุรินทร์ยิงตรงขึ้น บขส กรุงเทพ ยิงตรงขึ้น บขส กรุงเทพเลย ลงจาก อ่า บขส กรุงเทพนี่ อีนางย่างหารถตู้ไปพัทยาใต้เลย เอ่อ จุดมุ่งหมายของอีนางคือพัทยาอย่างเดียว พัทยาอย่างเดียว กูสิไปหาผัวฝรั่ง กูจะไปเฮ็ดงานบาร์ บอกในใจเลย สิบ่ไปไส สิตรงไปนู่นอย่างเดียว ไปตายเอาดาบหน้า บ่ไปแบบบ่รู้จักไผ ไปแบบบ่รู้จุดหมายว่าจะต้องไปเฮ็ดงานที่ไหน ไปแบบบ่รู้ว่าสิไปนอนอยู่ไสจั่งซี้นะพี่น้อง มีเงินติดตัวไปแค่สามพันบาทอีหลี สามพันบาทน่ะรวมค่าลงค่ารถนั่นน่ะ อืม นั่นล่ะ <coughs> พอลงรถบัส บขส แม่นบ่ ก็ย่างไปเลยว่าหนูจะไปพัทยาใต้ค่ะ ไปขึ้นรถตรงไหนคะ ว่า อืม ถามเขาเลยอีนางอะ เขาก็บอกกันไปตรงนั้นตรงนี้เด้อ อีนางก็ขึ้นรถไป ระหว่างจาก อ่า บ จาก บขส กรุงเทพ ระหว่างทางที่จะไปถึงพัทยาน่ะนะ อีนางคิดอยู่ในใจตลอดเลยว่า จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตกูจะต้องดีกว่านี้ ถ้าบ่ดี บ่ว่าอิหยังก็ช่าง จะสู้ให้มันถึงที่สุด อีนางบอกจั่งซี้ จะสู้ให้มันถึงที่สุด แล้วก็นั่งรถไปก็อธิษฐานพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย อั่น เทวดาประจำตัวเอ้ย ช่วยลูกแหน่เด้อว่ะ ช่วยลูกให้ อ่า ดลบันดาลให้ลูกได้งานพร้อมที่พัก อีนางมุ่งเน้นหาแต่งานพร้อมที่พักนะ เพราะว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเงินอีนางมีแค่สามพันบาทพี่น้อง สิไปเฮ็ดงานอีกหม้องหนึ่ง เช่าห้องอีกหม้องหนึ่งมันบ่พอดอก จนกว่าเงินสิออก แล้วก็คนซื่อซื่อบื้อบื้ออย่างอีนางภาษาอังกฤษก็บ่ได้จักโต ได้แต่ yes or no นั่นน่ะ สิไปเว้ากับผู้ ก็จะ เอ่อ จะไปเว้ากับฝรั่งเขาเลย จะไปได้ฝรั่งเลยได้จั่งใดก็บ่ได้ดอกพี่น้อง อีนางแน่วแน่เลยว่าจะไปหา จะไปย่างหางาน หางานพร้อมที่พัก อืม <sighs> เหนื่อย หนาวพร้อมแล้วก็เว้า เว้าพร้อม นั่นล่ะ แล้วก็นั่ง พอนั่งรถไป นั่งรถไปถึงพัทยา ตอนนั้นไปลงพัทยากลางมั้ง เออ ไปลงพัทยากลาง ตอนถึงตอนประมาณสามทุ่ม ถึงพัทยากลางตอนประมาณสามทุ่ม อีนางจำได้เลยวันนั้นเป็นวันที่ เป็นวันที่สิบหก สิบหกหรือสิบสาม <laughs> สิบหกหรือสิบสามนี่แหละพี่น้อง พระเจ้าอยู่หัวรเก้าสวรรคตวันที่สิบหกเด้เนาะ อีนางก็ไปราวๆนี่ล่ะ ประมาณวันที่สิบสามนี่ล่ะพี่น้อง สิบสามเดือนตุลา สองพัน สองพันสิบหก จำได้เลย จำได้ขึ้นใจเลย สิบสามเดือนตุลา สองพันสิบหก พออีนางไปถึงพัทยากลางตอนประมาณสามทุ่มลงรถ ลง ลง ลงรถตู้ปุ๊บ มันก็จะมีวินมอไซค์ มันก็จะวิน มีวินมอไซค์ เขาก็ถามอีนางแหละว่าไปไส อีนางก็บอกว่า อ่า ไปพัทยาใต้ แต่ว่ายังบ่มีที่พัก พาไปหาที่พักก่อนได้บ่ เอาแบบถูกถูกเด้อ อีนางก็บอกเขาแบบนี้เลยเดะ บอกแบบนี้เลย บอกตรงตรงเลย อี หนูเพิ่งมาจาก อ่า บ้านนอก หนูสิมาหาเฮ็ดงานอยู่พัทยา แต่ว่าหนูบ่รู้จักไผ แล้วก็บ่มีที่พักนำ หนูมีเงินติดตัวมาบ่หลาย พาหนูไปหาที่พักก่อน เอาแบบถูกถูกเด้อ โชคดีที่ว่าบุญ บุญอีนางยังมีพี่น้อง บุญอีนางยังมีที่ว่าเจอวินดี เจอวินคนดี ลุงคนนั้นป่านนี้เขา อีนางบ่รู้ว่า ถ้าเขาผ่านมาเห็น เห็นคลิปของอีนางนี่นะ อีนางบ่รู้ว่าเพิ่นยังจำอีนางได้บ่เนาะค่ะเนาะ แต่อีนางก็จำเพิ่นบ่ได้ <laughs> อีนางจำเพิ่นบ่ได้ ดี ได้ ได้วินดี นิสัยดี อีนางก็ขึ้นรถ เขา อีนางก็ขึ้นรถไปนำเลา เลาบอกว่าไปไปไปเดี๋ยวลุงพาไป ว่าจั่งซี้ แล้วก็ขึ้นรถไป เขาก็เว้าไป ถามอีนางไป มาจากไหน มาจากไหน รู้จักใครไหมที่นี่ ทำไมถึงกล้ามา เออ ไม่รู้จักใคร ไม่มีงานทำ ไม่มีที่พัก ทำไมกล้ามา อายุแค่นี้เอง เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวด้วย มันอันตราย ลุง ลุงเขาก็ว่าจั่งซี้เนาะ หนูก็บอกว่า เอ่อ หนูก็บ่รู้จ้ะ หนูอยากมาหางานอยู่พัทยา หนูก็บอกไปจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้จากพัทยาใต้ไปพัท ไป เอ๊ย จากพัท จากพัทยากลางไปพัทยาใต้ ระยะทางมันก็จะอันนี้แหน่จักหน่อยน่ะนะ แล้วบัดทีนี้มันก็มืดเนาะพี่น้อง สามทุ่มน่ะ อือ สามทุ่มมันก็มืดเนาะ เลาพาอีนางน่ะเข้าซอกเข้าซอยน้อยน้อย ซอยเปลี่ยวเปลี่ยวน้อยน้อยไป อีนางก็เอาแล้วคิดในใจแล้ว เอาแล้วกูย้านแล้วบัดทีนี้ เลาสิเฮ็ดอิหยังกูบ่น้อวะ พ่อแก้วแม่แก้วอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พ่อแก้วแม่แก้วมาอีกแล้ว พ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย ช่วยลูกแหน่เด้อว่า ขอให้เพิ่นเป็นคนดีใจดี พา พาลูกไปส่งที่พักอย่างปลอดภัยด้วยเถิดว่า <laughs> พ่อแก้วแม่แก้วมาตลอดช่วงอีนางอยู่พัทยาน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ บัดทีนี้เลา เลาไปส่งอีนางอีหลีเดะพี่น้อง เลาไปส่งอีนางอยู่โรงแรม อยู่โรงแรมซอยอิหยังจำบ่ได้แล้ว แต่ว่าอยู่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ อ่า ห้างเซ็นทรัลพัทยาบีช อยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะนะ เข้าไปในซอย อีนางบอกว่าให้เลาพาไปหา ให้เลาพาอีนางไปหา อ่า ที่พักถูกถูก เลาพาอีนางไปที่พักจักบาทรู้บ่ คืนละสี่ร้อย เลาบอกว่าอยู่นี้น่ะถูกที่สุดแล้วหนู เออ นางก็ เออ ก็ช่าง ก็ช่างเถาะ สี่ร้อยก็ยังดีวะ สี่ร้อยก็ยังดี เพราะว่าตอนนั้นอีนางก็เข้าใจอยู่ว่าข้าวของอยู่พัทยามันก็แพงอะนะ เออ สี่ร้อยก็ยังดี เลาก็เอาค่าลงค่ารถอิหยังเสร็จ เลาก็ให้ถิ้มเบอร์โทรให้อีนางเดะ เลาก็ถิ้มเบอร์โทรให้อีนาง ถ้าเกิดว่าไม่ได้งานอยากกลับบ้านโทรหาลุงนะ เดี๋ยวลุงมารับไปขึ้นรถ อืม โอ๊ย ดีคัก ขอบ ขอบคุณลุงคนนั้นเด้อ อีนางจำเลาบ่ได้แล้วล่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าเลา เลา เลายังสิจำอีนางได้บ่เนาะค่ะเนาะ อืม แล้วเลาก็ไป เลาก็ไป อีนางก็ขึ้นไปเทิงห้อง ขึ้นไปเทิงห้องตอนนั้นความรู้สึกกลัวบ่มีเดะพี่น้อง ความรู้สึกกลัวบ่มี เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมามันก็สุดสุดแล้วกับชีวิตน่ะนะ เออ ก็คิด คิด คิดแต่ว่ามาตายเอาดาบหน้าอย่างเดียว นั่นแหละ ไทบ้านเขาคือ คือสิบ่ว่าอีนางบ้าดอกเนาะ มานั่งถ่ายคลิปวิดีโอหนาวหนาวลมก็หนาว <laughs> เพื่อนบ้านเขาคงบ่มีผู้ใดมาสนใจอีนางดอก เพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้านกันเบิด <laughs> นั่นแหละพี่น้อง พออีนางขึ้นไป ขึ้นไปเทิงห้องแล้วแม่นบ่ ก็ไปจัดแจงอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีนางก็ย่างลงมา ย่างลงมาจะมาหาซื้อแนวกินอยู่เซเว่น จะไปซื้อมาม่า มาม่ากล่อง มาม่าคัพอะนะ อยู่เซเว่นกิน เพราะว่าก็หิวเนาะ เออ หิว คืนนั้นไปถึงก็สามทุ่มครึ่งแล้ว ไปถึงไปขึ้น ขึ้น ขึ้นเทิงห้องหั้นนะ ก็ย่างลงมา ย่างลงมานั่นหางานนำเดะพี่น้อง ยัง ยัง ยังบ่นอนเดะ ย่างหางาน ย่างหางานตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลพัทยาบีชน่ะ ตั้งแต่หน้า ตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลพัทยาใต้ หน้าเซ็นทรัลพัทยาใต้ อีนางก็ย่าง ย่างหางาน อีนางบ่ได้ บ่ได้แบบว่ายัง ยังบ่ทันแบบว่าใจกล้าย่างเข้าไปถามเลยว่า เออ พี่ต้องการคนไหม อะไรอย่างงี้ คืออีนางจะมองหาตามร้านว่าเขาเขียนรับ รับสมัครพนักงานไหม มีเยอะแยะเลยพี่น้องเอ๊ย แต่ว่าอีนางเลือกหาที่ว่ามี เอ่อ รับสมัครพนักงาน มีที่พักให้ฟรี อีนางหาแต่แบบนั้นเด้ออีหลี อีนางหาแต่แบบนั้นเลย อีนางก็ย่างหาก็ยังบ่ทันได้พี่น้อง ยังบ่ทันได้ ก็ย่างอยู่เป็นชั่วโมงแหละ เออ ย่าง ย่างอยู่ซั้นแหละ อยู่แถวปานคนบ้า <laughs> ปานคนบ้า แต่งตัวก็เด็กบ้านนอกมอซอมอซอพี่น้องเอ้ย อืม นั่นล่ะ ก็ย่างไป ย่างบ่เว้าบ่จากับไผนางย่างหางาน ย่างหางานแล้วก็ไปเจอเซเว่นก็แวะเข้าเซเว่นก็ไปซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่ง กินยอมใจเจ้าของ <laughs> ซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่งแล้วก็มาม่า มาม่ากดน้ำร้อนอิหยังมาเรียบร้อย แล้วก็ย่างกลับมาก็ยังบ่ทันได้เนาะ ก็ขึ้นมากินมาม่า กินเบียร์ กินมาม่าก็นอน นอน นอนซะก่อน พอนอนตื่นเช้าขึ้นมา ยังบ่ทันเช็กเอาต์เลยพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก่อนแล้วก็ย่างอีก ย่างหางาน ย่างไปจนย่างไปจนถึง Walking Street ย่างเข้าย่างออกหลายรอบอยู่เดะตรง อ่า พัทยาใต้ซอยสิบสามทับหนึ่งน่ะ เออ ย่างเข้าย่างออกหลายรอบอยู่ ตรงนั้นน่ะก็ย่างไปมื้อมื้อที่สองกลางวันนั้นรู้สึกว่าสิได้งานมั้งแต่ว่ามาได้งานตรงเป็นบาร์เปิด บาร์เปิดอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเลย ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพัทยาใต้นั่นน่ะ มันสิเป็นบาร์เปิดคำว่าบาร์เปิด บาร์เปิดบาร์ปิดมันเป็นแบบใดก็ว่าติบาร์เปิดก็คือก็พี่ๆน้องๆคิดตามเด้อว่ามันจะเป็นซุ้มเป็นจะเป็นเพิงแบบมันมันมันสิเป็นหลังคาใหญ่ๆเลยเหมือนโรงยิมเหมือนอะไรนั่นน่ะเป็นหลังคาใหญ่ๆสูงๆแล้วในหลังคาใหญ่ๆสูงๆอยู่ในซุ้มนั่นน่ะมันจะมีหลายๆบาร์มีเป็นสิบบาร์เลยเรียงๆๆๆๆกัน แล้วมันจะไม่มีกำแพงกั้นไม่มีประตูปิดก็คือมันเป็นบาร์เปิดน่ะนึกออกบ่มันจะมีแค่มันจะมีบาร์มันจะมีเคาน์เตอร์มีอั่นแคชเชียร์ตรงตรงตรงล็อกตรงล็อกหนึ่งอะนะสิเป็นเคาน์เตอร์อ้อม จะเป็นอ่าแคชเชียร์จะเป็นอ่าตู้เย็นสำหรับใส่เครื่องดงเครื่องดื่มแต่ว่าเวลาเขาที่ว่าที่เขาปิดปิดร้านเขาก็จะล็อกกุญแจแต่ว่าส่วนมากบาร์เปิดเขาจะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะมีพนักงานสองกะสามกะอิหยังของเขานั่นน่ะเออนั่นล่ะอีนางอีนางก็อีนางก็ไปได้ตรงนั้นเพราะว่าเขาเขียนว่ารับสมัครรับสมัครอ่าสาวสวยพร้อมที่พักว่าจั่งซี้อีนางก็เข้าไปถามเลยว่ารับสมัครพนักงานไหมคะอีนางไปตอนไปตอนกลางวัน ไปตอนกลางวัน ช่วงที่ช่วงกลางวันเขาก็จะมีมาม่าสั่งกลุ่มหนึ่งเขาอยู่ประจำตอนเช้าจั่งซี้นะเอาไว้ขายเหล้าขายเบียร์ให้กับฝรั่งที่เขาเดินกินเบิดมื้อเดินกินตลอดเบิดมื้อทั้งวันน่ะพี่น้องอืมนั่นล่ะอีนางก็ไปคุยกับเขาเขาก็มองอีนางก่อนเดะเขามองอีนางก่อน <coughs> เข้าใจคำว่าเด็กบ้านนอกบ่วัยรุ่นบ้านนอก <laughs> เออสภาพนั้นล่ะพี่น้องเออเขาก็มองอีนางเขาก็บอกว่ามาจากไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเอ่อรับรับอยู่ตอนนี้นี่อีนางก็เลยบอกว่าถามเขาเรื่องที่พงที่พักเอ่อเขาบอกว่าเออรับรับมาเลยนั่นล่ะอีนางก็ไปเช็กเอาต์ออกเช็กเอาต์ออกแล้วก็เอากระเป๋ามาหาพี่เขาพี่เขาก็พาขึ้นไปเทิงเทิงอ่าที่พักที่พักก็ห้องห้องหนึ่งก็จะมีห้องน้ำในตัวแหละพี่น้องแต่ว่าห้องหนึ่งเขาก็จะนอนเรียงกันน่ะนะนอนหลายคนอยู่สี่ห้าคนผู้หญิงที่เฮ็ดงานบาร์บาร์นั้นนะก็นอนสี่ห้าคนอีนางก็บ่มีหยังเนาะมีแต่กระเป๋าเป้มีแต่กระเป๋าเป้พี่เขาแบ่งหมอนให้ใบหนึ่งก็ได้นอนนอนกับพื้นจั่งซั้นล่ะพี่น้องนอนกับพื้นกระเบื้องแข็งแข็งจั่งซั้นล่ะเอาหมอนพี่เขาให้หมอนใบหนึ่งก็ก็ได้ก็ได้หมุนนอนได้หมุนหนุนนอนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี สองเนาะพี่น้องเนาะอีนางหนาวแล้วอีนางสิเข้าบ้าน <laughs> อยากสิเอาบรรยากาศให้พี่น้องๆอะนะแต่ก็มานั่งสั่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวจั่งใดก็กดติดตามอีนางไว้เด้อค่ะเดี๋ยวอีนางจะมาบอกเล่าเรื่องราวอีนางพูดไปหลายรอบแล้ว เอฟ ซี บางคนก็ว่าพูดแต่เรื่องเดิมๆ <laughs> อีนางก็สิพูดสิแนะนำตัวที่มาที่ไปของอีนางให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาเห็นคลิปของอีนางก็อย่าลืมกดกดกดติดตามอีนางไว้เด้อค่ะเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้อีนางนำเพื่อเป็นกำลังใจให้อีนางถ่ายทำคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกัน อี พี หน้าเด้อค่ะเด้อ